สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดจองคิวชุดต่อกันนะครับผม ครับวันนี้รอบนี้จะเปิด15ชุดนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดต่อยางนะครับผม นี้ชุดของผมเองนะครับที่จะใช้ใน การหาต่อปีนี้นะครับ นี่ครับ ดีไซน์ใหม่ครับผม นี่ครับ ถ้าชุด หน้ากากพัดลม2ตัวนะครับผม นี่ครับพัดลม2ตัวราคา 3,500 บาทนะครับผม พัดลมตัวเดียว 3,300 บาทครับ นี่ครับนี่สวิตช์ตัวใหม่ครับผมกันน้ำนะครับ แต่ก็คงจะ ไม่กันได้ 100% นะครับผมแต่ก็ดีแน่นอนครับผมดีกว่าเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ 3,300 บาทครับแบบนี้นะครับ พัดลมด้านหน้า1ตัวนะครับ นี่ครับด้านหน้า1ตัวครับผม หนึ่งชุดครับ นี่ครับผม ด้านหลังครับ2ตัวนะครับผม รอบนี้เป็นตัวแรงหมดครับผม รอบก่อนๆยังรอบช้าอยู่ครับผมแต่รอบนี้ได้ชุด พัดลมแรงมานะครับ เดี๋ยวมาลองให้ดูกันนะครับผม นี่ครับดังแล้วครับ ดังแล้วนะครับ ด้านหลัง2ตัวเหมือนกันครับ ด้านหน้าครับผม โคตรแรงเลยนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่จะแถมไปให้นะครับผม อุปกรณ์ที่จะได้ไปนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ที่จะแถมไปกับชุดนะครับ ถุงมือยาง1คู่ครับผม ถุงมือผ้า1คู่นะครับ แล้วก็นี่ครับผมแบตเตอรี่ครับ1ลูกนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับผม น่าจะทนครับผมหนักมากนะครับ หนักครับผมแต่ทนนะครับ น่าจะทนกว่าของเดิมเยอะๆเลยครับ ครับผม ก็ รอบนี้จะเปิดแค่15ชุดนะครับผม ถ้าเกิน15ชุดก็ จะไม่รับเพิ่มแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาอีกก็จะ เปิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผม ครับท่านไหนที่สนใจก็ รีบทักเข้ามากันได้เลยนะครับผมทางช่อง LINE และ Facebook นะครับผม2ช่องทางนะครับ ไม่ รับคิวทางเบอร์โทรนะครับผมรับทาง LINE และ Facebook นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไปครับผมเดี๋ยว ติดตามชมผลงานกันนะครับผมกับชุดนี้นะครับผม ชุดล่าต่อใหม่ของปีนี้ครับผม นี่ครับ หนักนะครับ ครับผมอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ